เราโอเคมอคค่า อย่าเพิ่งรัดเข็มขัดให้แน่นๆเตรียมพบกับความมัน เอาละครับเราจะออกตัวแล้วนะฮะ เตรียมตัว ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเยี่ยมชมกองเชียร์ของชุมชนชาวเขตสองสีเหลืองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีชุมชนมาเป็นจำนวนมาก ประมาณเกือบ สี่ร้อย คน ขณะนี้ก็กำลังฝึกซ้อมร้องเพลงอย่างขมักเขม้นเพื่อเตรียมเชียร์ในวันแข่งจริงที่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ได้ยินเสียงเชียร์เสียงดังอึกทึกคึกโครมแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมของจริงนะคะ ที่กำลังซ้อมอยู่ขนาดนี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่ได้ชมการฝึกซ้อมของจริงแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของกองเชียร์ที่ได้มาร่วมฝึกซ้อมในวันนี้นะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรค่ะ ค่ะก็จะสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะ ของชุมชนเขตสองสีเหลืองที่ได้มาร่วมซ้อมเชียร์ในวันนี้ว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะคะ
ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนทุกๆชุมชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ กีฬาสีชุมชนเทศบาลนครขอนแก่นปีนี้ กะว่า จะห้ามขันกันทุกเขตเลยครับเขตหนึ่งสองสามสี่นี่ไม่ว่าเขตสีเขียวสีฟ้าสีเขียวสีแดงเราก็เขตเหลืองเราก็สามารถที่จะลุยได้ทั้งนั้นเอาสู้นะประธานทุกชุมชนเพราะว่ามันมีแข่งขัน ฟุตบอล ของกลุ่มประธานชุมชน ขอให้เราอ่ะมีจิตใจที่ว่าเป็นเล่นเล่นเป็นนักกีฬาทุกเขตด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรมากทุกทุกสีสรุปแล้วก็เป็นกีฬาสีชุมชนเขตเทศบาลนครขอนแก่นเหมือนกันทุกๆเขตด้วยครับ ไม่มีอะไรแล้วครับสู้ตายเขตเหลืองสู้สู้